นี้นะครับข้าพเจ้าขอเปิดแถลงนะครับ โครงการบุญพระแก้วแดงจักรพรรดิ108 องค์นะครับ ทีมงานสาธุชนสายเสียโดนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขออนุญาตแจ้งแถลงการให้กับทีมงานทุกคนทราบนะครับ ในลำดับการสร้างนะครับ เราจะสร้างถวายตามวาระบุญของเราที่เราสามารถไปได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ รวมถึงวัดทุ่งกาดแห่งนี้ เพื่อให้เกิดความสว่างไสวแก่ ผู้สร้างผู้ทำนะครับ น้อมฝากกระแสไป 5,000 ปีนะครับ จนกว่าจะหมดอายุนะครับ ขอทุกท่านจงร่วมอนุโมทนานะครับ ร่วมบุญร่วมสร้างตามกำลังศรัทธาตามกำลังที่ไหวตามกำลังวาระนะครับ ตามเหตุสมควรที่เห็นธรรมนะครับ ตามจังหวะนะครับ ก็ขออนุโมทนาบอกบุญนะครับ ผ่านพระแก้วแดงนะครับ พระยะเมตไตรนะครับ อุโบสถแห่งนี้นะครับ ผ่านบอกบุญ ทุก ท่านนะครับ รวมไปถึงดวงจิตดวงวิญญาณนะครับ พุทธเทวดาและเจ้าทางที่รับรู้ได้บัดนี้ ขอเปิดนะครับโครงการแก้วแดง 108 องค์ทีมงานสาธุชนสายเสียโดขอทุกท่านจงรับรู้รับทราบ รับฟังนะครับ ให้เข้าใจประสงค์ นะครับ รวมไปถึงนะครับ ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมสร้างร่วมบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของพระแก้วแดงจักรพรรดิ108 องค์ ที่ข้าพเจ้ามีเจตนามีจิตขึ้นมานะครับ108 องค์นะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำมาหากิน ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาหลอกลวงนะครับ เพียงแต่ต้องการสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อให้คนกราบไหว้เผยแผ่ศาสตร์ธรรมะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตามะเผยแผ่ศาสตร์ บทสวดพระมหาจักรพรรดินะครับ ให้คนกราบไหว้ให้คนเข้าถึงนะครับ เพื่อเป็นเปิดเป็นแสงสว่างนะครับ การดับทุกข์นะครับ แก่คนสาธุชนทั่วไปนะครับ สืบทอดพระพุทธศาสนา บัดนี้ได้เห็นแจ้งแล้วข้าพเจ้าขอเปิดโครงการ พระแก้วแดงจักรพรรดิ108 องค์นะครับ สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ